สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องชีวิตเห็ด Channel มาลุ้นมาเบิ่งไปนำกันเนาะจ้าว่าสิหมานบ่ไปกันเลยจ้า เห็ดแดงน้ำหมากจ้า งอกเหลืองจ้า จุ่มจ้ะน้อยๆจ้ะนี่จุ่มเดียวจ้ะน่าจะอ่านพอเห็ดระโงกนะจ้ะดอกสวยๆจ้ะ
งามบ่พี่น้องงามบ่งามบ่
นี่มันมีดอกเดียวนะจ๊ะนะไปจ้ะหากันต่อเห็ดผึ้งขาวจ้า ดอกสวยๆเลยจ้ะนี่จ้ะเห็นเห็ดบ่จ้ะนี่อีกดอกหนึ่งจ้า เห็ดผึ้งขาวแค่นะจ๊ะเนาะเห็ดผึ้งไข่ผึ้งขาวจ้ะห้อยกินจ้ะห้อยคนเหยียบหรือห้อยถือกินนะจ๊ะฟูเบิด สองดอกนะจ๊ะ ดอกหน่อยจะปิดไว้ เห็ดปวกจ้า เห็ดเพิงขาวสีชมพูจ้ะ ว่ารสชาติมันแสบแม่งนะจ๊ะนี่พันได้ลอง จ้าอาเป็นเอิญมาเบิ่งเห็ดเผิงนะจ๊ะเนี่ย จ้าเก็บเลยจ้า
นี่เลยเนาะ
มันเป็นเห็ดเผิงนาหุ่ม
อืม
นาฮอเนาะจ้ะเนาะ
จักหัวจักหุ่มเนาะ
จะสิว่าจังไดมันเป็นเห็ดเผิง คล้ายเห็ดเผิงสาดเลยจ้ะนี่
ใหญ่เลยล่ะ ผึ่งแดง แม่นบ่ หน้าหัวหน้าหุ่มบ่
จักเอิญบ่คือกันนะแต่แต่บละบานเอิญบ่คือกันจ้ะจ้าดอกสวยๆจ้ะ ได้ขึ้นมาแน่แล้วนะจ๊ะนะ เห็ดปวกอีกจ้าสามดอกนะจ๊ะ ที่อีกดอกนึงทั้งพี่จ้ะ จ้ะ นะจ้ะอาเพิ่งมาพออีกแล้วนะจ๊ะนี่ ไข่เห็ดระโงกแดงเห็ดระโงกดงจ้ะเก็บเลยจ้า หมูหนึ่งจ้ะ
อืม
สิบกว่าไข่เพิ่นจ้ะ ไข่ใหญ่อยู่เนาะจ้ะเนาะ
ดอกนี่มัน <laughs> มันมันมันเป็นจังไดดอกนี่ มันพิการบ่
ดอกน้อยก็งู
ต้นน้อยแห้งเนาะ เอาไว้ อุ้ย นี่เลยเป็นคนได้ คนบ่ได้เนาะ เป็นคนเก็บ โอ้ย แทนที่สิงามๆสูดลูบขึ้นเนาะ
มาทันบายนะจ๊ะน้ำก็เลยพันสุบลูก จะออกแบบใดหรอกจ้ะมีทั้งบานทั้งจูมทั้งโผล่ขึ้นกันมา สูบลูก
นะ เอาถุงแบบ แบบกัน
เห็ดปวกจ้า เห็ดปวกจ้ะ กระจายมองว่าดอกนะจ๊ะเนาะ เห็ดผึ้งแดงขาลายจ้ะ ดอกกำลังสวยๆเลยจ้า ผึ้งขาวผึ้งไข่จ้ะ นี่จ้ะ เห็ดผึ้งจ้า จ้ะ ดอกหน่อยอีกดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดผึ้งจ้าเห็ดผึ้งดอกสวยๆจ้ะ นี่จ้า เห็ดผึ้งขาคนจ้ะพี่น้อง เห็ดปวกจ้ะ เห็ดกะห่างๆนะจ้ะเห็ดออกบ่หลายจ้ะ เห็ดปวกจ้า เห็ดปวกจ้ะดอกนี้ดอกสวยๆเลยจ้ะ ไปจ้ะจะพาไปเบิ่งเห็ดระโงกน้ำอาเนาะจ้ะเนาะ จ้าระโงก ผึ้งจ้าดอกน้อยๆ
เดี๋ยว
เดี๋ยวย่างมานี่บ่เห็นแต่ว่าหัน
ผึ้งอีกแล้วจ้า ดอกสวยๆพุ่น เห็ดผึ้งเขาแค่เนาะจ้ะนี่ นี่จ้ะ ผึ้งขาลายจ้ะ นี่จ้ะ อีกดอกหนึ่งสวยๆจ้ะดอกนี้ นี่จ้ะเบิ่งขาเพิ่น เห็ดกอจ้ะ เห็ดผึ้งหวานจ้า ท้องเพิ่นจ้ะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปในเด้อจ้า ถ้าผิดพลาดหม่องใดก็ซอยเข้ามาติชม เพื่อสิได้ นำไปปรับปรุงแก้ไขต่อไปเนาะจ้าเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า